สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Vlog คนอินดี้หลังจากที่น้ำหายไปแบบ ไม่ลงคลิปเลย ไม่ลงคลิปประมาณ สามสี่ เดือนได้ คลิปสุดท้ายที่พูดไว้น่าจะเป็นคำว่า อย่างต่อให้น้ำยุ่งแค่ไหนน้ำจะไม่ทิ้งช่อง แต่ว่าช่วงนั้นมันทำงานหนักมากจริงๆ มันก็เลยอาจจะต้องทิ้งช่องไปบ้าง แต่ว่า ตอนนี้เราจะกลับมาทำ vlog แล้วก็ทำคลิปหลายๆคลิปลงให้ทุกคนดูแล้วนะคะ อย่างวันนี้ถ้าเห็นก็คือ background แล้วก็หลายๆอย่าง แล้วก็ลมด้วยแรงมากเลย แล้วทำไมถึงต้องมานั่งอยู่ตรงระเบียงวะ ก็คือ background หลายๆอย่างตอนเนี้ยน้ำไม่ได้อยู่บ้านแล้ว พูดตามตรงก็คือ น้ำเข้าปีหนึ่งแล้วนะคะ และน้ำก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่หอ เป็นครั้งแรกเหมือนกันกับการที่ ไม่ได้ อยู่กับพ่อกับแม่แล้ว ต้องหากินเอง หาทุกอย่างเองหมดเลย วันนี้ก็เลยจะพามาตามดูชีวิตหนึ่งวันของเด็กหอ เพราะว่าวันนี้เรามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ก็เลยอยากอัดคลิปไว้ให้ทุกคนดูกัน แต่ว่าก่อนจะไปทำอะไรเราควรไป กินข้าวและแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยออกไปได้ แต่ว่าอาบน้ำแล้วนะ ถ้าไม่อาบน้ำเราคงไม่กล้าลุกขึ้นมาให้ทุกคนดู เราจะทำคลิปหนึ่งวันแบบ จริงๆวันนี้ตื่นนอนก็คือสิบโมงแล้วก็ลุกมาลงตารางเรียนเรียบร้อยแล้ว เราจะทำคลิปหนึ่งวันตั้งแต่ ตอนนี้จนถึงเข้านอนของเราเลย ไปกัน ไปกินข้าวกันเถอะ นี่คือสภาพห้องของเด็กที่อยู่มาแค่วันเดียวนะ โนเกียก็อยู่สิบวัน ก็ใส่จานป่ะหรือจะกินในหม้อเลย จะได้ไม่ต้องล้างจาน
เออจะได้ไม่ต้องล้างจาน
ต่อแล้ว เยี่ยม เยี่ยมปะวะ อืม ผัดมาม่าเราเสร็จแล้วนะทุกคน ชึบ เสร็จแล้ว นี้ หน้าตามันอาจจะดูไม่เหมือนผัดมาม่าแต่มันเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไปกินข้าวกันก่อนนะ ไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนหลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะเตรียมแต่งหน้าเพื่อออกไปข้างนอกกันแล้ว เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าจะบอกว่ารองพื้นใช้ของ เป็นของ สิวนานะคะ จะเป็นตัวนี้ เป็นเบอร์ศูนย์สอง ที่ปั๊มไม่ออกสักทีงงมาก มันปั๊มไม่ออกอะ ก็ออกแล้ว เฮ้ยแต่จริงๆเห็นรีวิวอะหลายคนบอกมากแบบบอกกันมาว่ารองพื้นของ สิวนา รุ่นเนี้ยที่มันจะเป็น รุ่นเนี้ย จริงๆเขาบอกว่ามันเนียนแต่ก็คือไม่เชื่อว่ามันเนียนแต่แบบมันเนียนจริงๆ เพราะว่านี่ก็คือแต่งหน้าใช้รองพื้นมาแบบหลายตัว ตัวที่เขาว่าแบบเนียนปกปิดแบบก็ก็ใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยได้เนียนอะสุดท้ายมันก็ตกร่องอยู่ดีแต่คือตอนเนี้ย สัมผัสได้เลยว่ามันเนียนจริงๆอะเนียนไปกับหน้าเลย โอเคต่อไปเราจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์จะใช้เป็นสองสีนะคะ ตัวเป็นของ เป็นของศรีจันทร์ไม่ไม่ใช่ของศิวนาสิที่บอกมันคือของศรีจันทร์ที่บอกตั้งแต่แรกสับสนชื่อสองแบรนด์มันสีสีเหมือนกันไงอืมอันนี้ของศรีจันทร์เหมือนกันนะคะเป็นเบอร์ศูนย์ หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์กับเบอร์หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์เราจะใช้ลงสำหรับใต้ตานะคะ ซื้อมาใหม่มากยังไม่ได้แกะเลย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงกึกกึกกึกของพัดลมอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ ทำพัดลมตกเตียง พอพัดลมมันอาจจะส่งผลกระทบนิดนึง โอเคจ้า จริงๆว่าอยากทำคลิปแบบ คลิปเล่าเรื่องเหมือนกันนะเล่าเรื่อง เล่าเรื่องช่วงม.ปลายแล้วก็ช่วงที่โควิดช่วงม.หก ที่เราไปเป็นช่วงทำงานแบบพาร์ทไทม์แล้วก็ ช่วงมหาลัยว่าจะแยกเป็นอีกหนึ่งคลิปแต่ว่า ตอนแต่งหน้าทุกคนก็คง ไม่ได้ดูอะไรนอกจากการที่นั่งเงียบๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่าเลยว่า ช่วงมัธยมจริงๆช่วงมัธยมมันดีมากเลยนะ แต่มันจะไปดีเท่าผิวหน้าตอนนี้ได้ยังไงวะ หน้าสวยจัง โอเคเราจะเริ่มเริ่มอะไรดี โอเคกันคิ้วแล้ว เริ่มแต่งตาก่อนแล้วกัน แต่งตาจะใช้เป็นของ เป็นของ U-Star นะคะ นี่จะใช้เป็นตัวนี้เป็นสีนี้มันเห็นปะ เดี๋ยวเปิดตลับให้ดู สีข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไปเราไปเริ่มแต่งตากันดีกว่า มาเมื่อกี้บอกใช่ไหมว่าจะเล่าเรื่องช่วงมัธยมให้ฟังก็คือ ช่วงมัธยมเป็นช่วงที่ก็เกือบก็เกือบเกือบมีความสุข เป็นช่วงที่อาจจะไอ้นี่ด้วยซ้ำ แต่ที่มันจะไม่มีความสุขก็เพราะว่าช่วงที่มันเป็นโควิดนั่นแหละเพราะว่าเราก็คือไม่ได้ไปโรงเรียนอย่างที่บอกว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมถูกไหม ด้วยความที่พอเราเป็นเด็กกิจกรรมอ่ะมันไม่ได้ไปโรงเรียนกิจกรรมเรามันก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน ซึ่งมันก็เสียเซลล์เหมือนกันนะว่าแบบเราเต้นมาห้าปีแบบเนี้ยแล้วแบบปีที่หกอ่ะ เราไม่ได้เต้นอ่ะมันเป็นปีสุดท้ายของเราแล้วสุดท้ายเราไม่ได้เต้นมันก็มีความเสียเซลล์เหมือนกัน แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนอกจากทำใจเราก็ทำใจไว้แล้วแหละทำใจไว้ตั้งแต่เรามห้าแล้วแหละเพราะว่า สถานการณ์โควิดมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น พอมหก จริงๆมัธยมมันแทบไม่มีอะไรให้เล่าเลยอะ อืม เพราะว่าเหตุการณ์มัธยมมันก็ หลายๆคนเขาอาจจะบอกว่าแบบเอ้ยช่วงมัธยมอ่ะเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดแล้ว แต่นี่พูดจริงๆนะว่าถ้าไม่ได้เต้นอ่ะ ก็คง ก็คงเป็นชีวิตมัธยมของเด็กคนหนึ่งที่มันไม่ได้แฮปปี้ขนาดนั้นอะพอมาเป็นช่วงมหกใช่ไหมมหกปุ๊บก็คือรู้แล้วแหละว่าเรียนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบเราก็คือไม่ได้เรียน ที่โรงเรียนเลยเราก็ เริ่มหางานทำซึ่งเราทำเป็นที่คาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่ง เราขอไม่บอกสถานที่ละกันเพราะเราอาจจะมีแบบบ่นๆบ้างด่าๆบ้างอะไรแบบนี้เดี๋ยวเจ้าของบริษัทเขาฟ้องเรา อืมก็คือเราก็ทำที่คาเฟ่นั้นแหละแต่ด้วยความที่ เหมือน เราเคยทำงานมาก่อนนะแต่เรารู้สึกว่างานที่นั่นอะสบายนะสบายแต่แค่มันไม่เป็นระบบ <laughs> มันไม่เป็นระบบแบบมันมันไม่เป็นระบบจริงๆอะทุกคน อืมพอมันไม่เป็นระบบใช่ไหม มันก็เลยจะเหนื่อยเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับเจ้าของ เหนื่อยกับทุกอย่างไปหมดเลยแต่มันดีตรงที่ว่าสังคมทำงานเราอะมันมีแบบถึงมันจะเป็นคาเฟ่มันเป็นร้านกาแฟอะ ทีนี้คือพูดถึงไหนแล้วนะลืม เพราะว่า สายเข้าจ้าสายเข้าโทรมาเมื่อกี้ก็เลยกล้องก็เลยตัดไปด้วยเออน่าจะพูดถึงว่าแบบเออดีตรงที่ว่าเราสังคมทำงานที่เนี่ยไปทำอ่ะมันมีแต่แบบวัยรุ่นมันมีแค่พวกที่เขาแบบ ก็เหมือนเพิ่งถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือน feel เด็กจบใหม่แบบเนี้ยเยอะใช่ปะ มันก็เลยทำให้ มันไม่อึดอัดมันไม่รู้สึกแบบจู้จี้จุกจิกอะไรแบบเนี้ยมันไม่เจอสังคมแบบมนุษย์ป้า แต่แค่งานที่ทำอ่ะ มันไม่ safety อะไรเลย แต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ มันก็เหนื่อยในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ทำอยู่ตรงนั้นได้ประมาณ ประมาณแบบอย่างไงดีประมาณสามเดือนนิดๆซึ่งทำงานไปได้สักเดือนเดือนครึ่งอะตอนแรกเราไปสมัครเป็นตำแหน่งเสิร์ฟใช่ไหมแต่คืออย่างที่บอกว่าระบบร้านมันจัดการไม่ดีมันก็ดึงคนนู้นคนนี้ขึ้นมาเป็นแคชเชียร์จนนี่ได้ขึ้นมาเป็นแคชเชียร์แล้ว ด้วยความระบบเขาไม่ดีอะแหละมันก็เลย เหมือน เจ้าของร้านเขาก็อยากได้ยอดขายใช่ไหมแล้วมันมีคืนนึงอันนี้เป็นเล่าเรื่องประสบการณ์ที่แบบ ฉันกล้าพูดเลยว่าแล้วยิ่งช่วงฉันใกล้จะออกอะฉันปากแจ๋วแบบ <laughs> ปากแจ๋วแบบ number one อืม ก็คือเหมือนเจ้าของร้านเขา ระบบมันยังไม่ดีแล้วคือมันมีคืนนึงที่เหมือนเขาวันนั้นมันปิดกะแบบปิดกะยอดอะ เลยเที่ยงคืนไปแล้วซึ่งมันตัดยอดใหม่แล้วคือระบบหลังร้านพอปิดกะครบวันนั้นเป็นวันที่ฉันอยู่แบบ อยู่เป็นกะบ่ายซึ่งมันจะต้องเคลียร์เงินตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วพอเงินไม่ครบปุ๊บเจ้าของร้านเริ่มมาโทษฉันแล้วว่าเงินหายไปไหน ก็คือเขาก็แค่บอกว่าแบบ ผู้จัดการแบบเจ้าของผู้หญิงอ่ะเขาก็แค่ถามว่าแบบ เงินจริงๆเงินมันต้องมีสี่หมื่นนะทำไมมีสามหมื่นกว่าอะไรแบบเนี้ยแต่นี่ก็ไม่รู้ไงว่าเพราะอะไรเหมือนกันนี่ก็เลยถามเขากลับไปรอบแรกแค่ว่า เอิมแล้วมันหายไปหมื่นกว่าเนี่ยมันของกะหนูหรออะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวบอสขอแบบไล่เช็คก่อนว่ามันหายไปที่กะใคร ก็คือสรุปเขาก็คือเรียกไปประชุมใช่ปะแต่ที่รู้สึกว่าไม่โอเคจริงๆก็คือแฟนแฟนของบอสก็คือบอสผู้ชายซึ่ง เขาพูดแบบ คือไม่ไม่สร้างขวัญกำลังใจแล้วแบบยังตัดบั่นทอนอีกอะคือเข้าใจป่ะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดเรา มันไม่ใช่ความผิดเราแบบอยู่แล้วอะเพราะว่าคือแคชเชียร์นี่กับพี่ที่ทำกะเช้ากล้าพูดเลยนะว่าละเอียดกันจริงๆละเอียดแบบทุกบาททุกสตางค์ คือหายไปแค่บาทเดียวกันยังเครียดเลยแล้วเนี่ยมันหายไปเป็นหมื่นใช่ปะ คือวันนั้นบอสแกพูดบอสผู้ชายแกพูดว่าแบบเนี่ยขโมยเงินไปหรือเปล่าที่มันหายไปอ่ะเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่มาค้นตัวนะแล้วก็คือด้วยความแบบนี่ก็เป็นคนหัวร้อนง่ายอยู่ใช่ปะนี่ก็เลยหันไปพูดกับบอสผู้ชายว่า เรียกมาเลยค่ะเรียกมาค้นเลยหนูให้ค้นเลยจะค้นเลยไหมคะแล้วบอสผู้หญิงก็เลยเบรกว่าแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวบอสลองเช็คก่อนเพราะว่าจริงๆจริงๆเราไม่ใช่เด็กที่แบบ ไม่ได้ ขนาดนั้นนะแต่แค่รู้สึกว่า คุณยังไม่ได้ตรวจสอบกันให้ดีเลยแต่การที่คุณมาพูดแบบนี้มันใช่จริงๆหรอ อืม แล้วสุดท้ายแล้วก็นั่นแหละก็ทำก็มันสรุปมันก็ไม่ใช่ความผิดเราจริงๆมันเป็นความเอ๋อของระบบที่ มันดันไปเอาไอ้ยอดคืนที่ตัดเลยเที่ยงคืนมานับด้วยมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นมา ซึ่งหลังจากวันนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือพอมันรู้แล้วว่าเป็นปัญหาไอ้บอสผู้ชายที่พูดไม่ดีกับเราตอนแรกอ่ะ ก็ไม่ขอโทษนะก็แบบหัวเราะกลบเกลื่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เป็นคนใส่ใจอะไรแต่คือที่มาคิดอ่ะเพราะว่าไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแล้วแม่ก็บอกกลับมาว่าเอ้าแล้วสรุปมันไม่ใช่ความผิดหนูอะแล้วเขาไม่คิดจะขอโทษหนูเลยเหรอที่พูดอย่างนั้นหนูก็เลยบอกว่าไม่หรอกไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว สุดท้ายออกมาแล้วก็มาเรียนมหาลัย เรามาเรียนมหาลัยก็คือจริงๆยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยนะแต่ว่า มันเป็นช่วงแบบกำลังรอเรียนอยู่ ก็คือขึ้นมหาลัยตัวน้ำน้ำเรียนศิลปกรรมสาขาการแสดงและผู้ประกอบการสร้างสรรค์ใช่ไหมก็คือยังไม่ทันเรียนเลยอะ แต่ว่าแบบ ยอมรับเลยว่าเป็นคนใจร้อนเหมือนกันเพราะว่าเห็นกฎตอนแรกที่รุ่นพี่เอาออกมาให้อะ ก็ก็พูดจริงๆว่าเรารู้สึกว่ากฎบางอย่างมันไม่ make sense ใช่ไหมเราก็เลยเล่นพูดแบบ ถามคำถามไปในวันนั้นเลยอะว่าแบบบางอย่างมันต้องบางอย่างในกฎอะมันต้องทำจริงๆหรอคะรู้สึกว่ามันเปลืองเงินพวกหนูเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือ พี่เขาก็เอาออกให้เพราะเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ make sense เพราะมันเป็นกฎหลายๆรุ่นหลายๆรุ่นส่งมาแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ make sense เขาก็ออกให้สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ก็คือพรุ่งนี้เป็นงานประถมนิเทศของคณะเราพอดีเราก็เลย อาจจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะถ่ายได้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจริงๆแล้วว่าเราจะไม่ถ่ายอยู่แล้วแหละเพราะเราแค่รู้สึกว่า มันเป็นสถานศึกษาไม่ค่อยอยากจะ ไปยกกล้องถ่ายเท่าไหร่รู้สึกว่าอยากให้เกียรติสถานที่ของเหมือนกันแต่มันก็มีมันก็มีคนถ่ายนะแต่เราก็เลยอ่ะไหนๆก็มีคนถ่ายแล้วเราก็ถ่ายไปด้วยกันก็ได้เพราะอย่างน้อยคนดูช่องเรา สามสิบคน <laughs> ที่ดูช่องเราอาจจะ ได้เห็นตรงนั้นเหมือนกัน ที่เล่าเรื่องมาทั้งหมดนี้ทุกคนไอ้นี่ออกไหม ทุกคนฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะ ทุกคนไม่งงเนาะที่เล่าเรื่องมาทั้งหมด โอเคแต่งตาข้างนึงเสร็จแล้วรู้สึกว่าขอเวลาไปแต่งตาแป๊บนึง ไปแล้ว โอเคเราแต่งหน้าเสร็จแล้วจริงๆก็จะถ่ายตอนเขียนคิ้วให้ดูด้วยแต่ว่าขี้เกียจขี้เกียจกดอัดกล้องก็เลย แต่งให้มันเสร็จเลยแล้วให้ทุกคนมาดูทีเดียว เราแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกแล้วแต่ว่า ขอไปแต่งหน้าเพื่อนก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอน ออกไปเลยแล้วกัน ใช่โอเคค่ะทุกคน คือแบบ ลืมไปเลยว่ามี vlog <laughs> เพราะว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จใช่ป่ะที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะออกมาข้างนอกกันอ่ะก็คือแบบ มันก็ประมาณในนี่หนึ่งแล้วอ่ะมันก็เกือบมันก็เกือบหกโมงแล้วแหละแล้วก็คือจริงๆว่าจะไปประตูน้ำแต่ว่า ขี้เกียจไปก็เลยว่าจะมาแบบ แถวนี้แต่ไอ้ที่ที่เราจะไปที่หนึ่งอ่ะมันปิดไปแล้ว ก็คือขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆจน จนเมารถอ่ะ <laughs> ขับไปจนเมารถแล้วก็แบบไม่เอาอะไรเลยลงจากรถมาได้ก็คืององแงงองแงแล้วว่าจะหาที่นั่ง สุดท้ายเราก็มาจบกันที่เดอะสตรีทรัชดาค่ะทุกคน งงงงไหมล่ะ แต่หน้าในกล้องยังสวยอยู่นะ เราว่า เราจะนั่งกินอะไรกันให้เสร็จก่อนแล้วก็ ค่อยไปเดินเลือกซื้ออะไรต่างๆนานาของเรากัน ซึ่งเสียงรอบข้างดังมากเลยไม่รู้เลยว่าเสียงจะเข้าไมค์ไหมนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไป กินอะไรกันให้เสร็จก่อนนะ คนคือกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือ อะไรนะ
สายไฟกรุงเทพใคร
ก็คือตอนนี้เราจะหารถเพื่อไป ไปสำเพ็งกัน เราจะไปสำเพ็งกันทำไมตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรากำลังหาป้ายรถเมล์กันอยู่ค่ะ ไปหาป้ายรถเมล์กันเถอะ ทุกคน คือตอนเนี้ย มันแบบ จะสี่ทุ่มแล้วอะแต่ความพยายามในการ หาร้านนั่งชิลของเราอะ มานะเหมือนกันนะ มึงเชื่อกูปะ ว่าเดินเข้าซอยเนี้ยมีหวังก็เยอะเลย
เอามืออยากกินน้ำ แล้วกูเอาหลอดมาให้ มึงเสือกไม่ใช้หลอด
ไม่คือเรื่องเหอะเดินกันต้องแวะเซเว่นน่ะ เพราะว่าแบบเห็นร้านหนึ่งเออมันน่านั่งแต่ก็แต่ก็ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ เพราะตอนนั้นนั่งแท็กซี่มาไงมันก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้ไกลนี่หว่า โคตรมานะ เอาไว้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะถ้าถ่ายได้นะ ได้กินเหล้าแล้วนะคะทุกคนนี่ แป๊บนึงนะ ขอเหน็บไมค์ก่อน โอเค เหล้าปั่นจ้า แต่หน้ากู feel เอเลี่ยนมากเลยเฮ้ยเราจะบอกว่าเรากินเหล้าไม่ได้ มันคือน้ำสตรอเบอรี่ปั่นค่ะทุกคนที่เรากินเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอตัดไป ตอนกลับห้องกันเลยละกันไป
กูใส่เกิบก่อน
ฉันบอกแล้วว่าพนักงานเสิร์ฟก็หล่อ
มานั่งรอกู
ไม่ไป ไม่ไป อย่าไป
ใส่เกิบก่อน
กูยุ่มหัวมึงจริงๆนะมึงลุกอ่ะ
กูจะใส่เกิบไอ้สัส
ไม่เอา
ไม่กูใส่เฉยๆกูใส่แต่กูไปพร้อมมึงก็ได้ซื้อสำลี
ไม่
ซื้อสำลีไปพร้อมมึงไง
เราไปซื้อสำลีพร้อมคู่รองเท้ามึงก็ไปกับกูได้เลย แต่อีป้าว่ามึงได้ทั้งคู่ เพราะกูรู้สึกว่าผู้ชายกับผู้ชอบผู้หญิงเล่าเก่งนะคะผู้หญิงกับผู้ชายกับชอบผู้หญิงสั่น มึงคิดเองเถอะมึงคิดเองพูดชัดนะแต่ตอนมึงสั่นเนี่ยอะไรบอมๆให้กูที่มันจุดไฟ เขาถามว่าเรากินเหรอแล้วมึงบอกไม่ใช่ค่ะเพื่อนกินเขาบอกโอ้โอ้เยี่ยม มึงคิดเองเถอะเขาจะเอากูไหม เยี่ย ถ้าใครอยู่แถวจรัญนะคะ จะแนะนำร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่า Galaxy Bar นะคะเหล้าหัวแรงมากทุกคน กูว่า vlog เนี้ยตัดมา ไม่ต่างอะไรกับที่ล่องคนหนึ่งแล้วมึงอีท้าย vlog อ่ะ เดี๋ยวให้แม่เห็นคลิปนี้นะ เดี๋ยวแม่ตี ทุกคนคะเรากลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขออนุญาตปิด vlog นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมสำหรับคนที่มาดูใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ได้ซีรีส์ของซีรีส์ ดูกันหรือว่าไม่เคยดูกันก็ก็ นั่นแหละครับตามนั้นครับผม เรียน
ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมาทำเหี้ยอะไร ก็เหตุใด มาทำร้ายกัน
ทำไมหัวใจยังไม่ชินทำไมหัวใจยังไม่ชิน สุดยอด